สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จาก LEGO BIKE Channel ครับผมก้องครับ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงสารคดีสัตว์โลกนะครับผมมาหันมานี้ครับผม เดี๋ยวสวัสดีอีกรอบนึง
เราอยู่นี่
<laughs> พบกับเจ้าตัวนี้ดีกว่าครับ เรื่องของตัว อะไรนะครั้งแรกในประเทศไทยดีกว่า กับ
อืม
ตัวล้อที่เป็นขนาด
จุดห้า
30.5 นะครับผมตัวนี้ตัวใหม่จริงๆนะฮะกับแบรนด์ Richter Bike ที่มีชื่อรุ่นว่า Survey ถ้าแปลเป็นไทยคือ
นักสำรวจค่ะ
นักสำรวจเนาะ
ใช่
ก็เรียกว่าคอนเซปต์กับชื่อนี้คือตรงตามกันมาเลยเรื่องของ ที่ทำออกมาตัวนี้มันจะมีจุดเด่นจุดดีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดให้ฟังกันเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของสเปคตัวรถคร่าวๆกันก่อน
ค่ะ
อย่างแรกผมขอเสนอเรื่องของตัวเฟรมนะครับตัวเฟรมตัวนี้จะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับซ่อนสายนะฮะแล้วก็ทรงดีไซน์งานเฟรมจะเป็นแบบว่ามิติของปีใหม่คือ การลาดทางฉากแบบมุมฉากนะครับมุมเฉียงของเขาเนี่ยจะสวยงามแล้วก็ดูแบบว่าฟอร์มเนี่ยคล้ายๆเหมือนตัวที่เป็นรถคาร์บอน
อืม
การรีดของตัวท่อนะครับเนี่ยมีองศามีเขาเรียกว่าเป็นรถที่ดู high-end เลย
อืม
สวยสวยจริงๆนะครับเม็ดสีก็ทำออกมาที่ดีงานดีไซน์นะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวกับเจ้าตัวนี้พร้อมกับตัวเดี๋ยวระบบดิสน้ำมัน
ตัวปั๊มเป็นแบบระบบดิสน้ำมันนะคะ แล้วก็โชคเนี่ยเป็นแบบโชคลม Lockout ปรับล็อกได้ ปรับระดับได้
โอ้ติดโช้คลมให้เลย
แล้วก็ตัวเนี่ยค่ะ คือเขาทำออกมาเป็นสีทองคือสวยมาก ดูหรูหราแต่ก็ยังแบบมีความ เงาเงาของ metallic นิดนึง
ครับผมดูเข้มขรึมเนาะ
ใช่ค่ะ
สวยๆ ตัวโช้คนะครับเป็นโช้คลมเนาะแล้วก็ระบบปิดดิสน้ำมันต่อมาอีกตัวนึงก็คือเรื่องของตัวเกียร์ชุดเกียร์นะครับจะเป็นตัว13 speed ตัวนี้ก็คือเสือภูเขาเนี่ยนี้เราข้ามมา13 speed แล้ว
ค่ะ
ก็เรียกว่าพัฒนาเราใช้ชุดเกียร์ที่เป็นตัวใหม่เลยพร้อมกับตัว
อืม
จานหน้านะครับตัวนี้จะเป็นจานหน้าแบบใบเดียวนะครับเดี๋ยวผมดูขนาดฟันนิดนึงขนาดฟันอยู่ที่36ฟันนะครับก็จะเป็นไซส์มาตรฐาน compact นะฮะ ส่วนตัว ที่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้เหมือนจานข้าว
จ้ะ มันใหญ่มากเลยค่ะพี่เขา
เหมือนจานข้าวตัวนี้คือจะเป็นขนาด ตัวเฟืองหลังนะครับขนาดใบใหญ่สุดอยู่ที่50ฟันเลยเรียกได้ว่าไม่ต้องไปอัปเกรดแล้ว สุดแล้วล่ะตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ขึ้นเขาน่าจะสบายๆเลยตัวนี้ ต่อมาเรื่องของตัว อีกนิดนึงที่พูดถึงก็คือเรื่องของตัว ทำไมถึงทำ 30.5 ขึ้นมา
feel ในการปั่นเป็นยังไงคะพี่ออส
อันนี้ พอดีเราจะมีเขาเรียกว่าเป็น คุณอาจารย์เตสิทธิ์เนาะเขาจะเป็นหนึ่งในทีมนักปั่นนะฮะ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเยอรมันออโต้ตัวนี้เขาก็เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญข้ามหมวด โอ้40-50 ปีแล้วมั้งคือเขาปั่นเก่งมากเลยคือหลายๆคนรู้จัก ได้ไปลอง test ลอง feel มา เขาคอมเมนต์ว่าตัวนี้นะครับถ้า เทียบกับตัว29นะ ตัวนี้จะเหนือกว่าตัว29เรื่องของการข้ามอุปสรรค
อืม
เพราะถ้า นึกง่ายๆนะเหมือน feel ของตัวที่เป็นรถออฟโรด
ค่ะ
รถที่ยกสูง เศษอุปสรรคอย่างก้อนหินกิ่งไม้หรือว่าทางขรุขระตัวนี้จะไปได้ดีกว่าตัว29เรียกว่าข้ามไปได้ดีกว่า
อืม เพราะขนาดล้อที่ใหญ่ของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มของที่มันมาเนี่ยคือถ้าต่างประเทศนะจะเป็นกลุ่มของพวกกลุ่ม downhill เพราะว่าถ้าจะเห็นคลิปของฝรั่งเขาจะเล่นกันโหดมากเรื่องของการลงเขาคือน่ากลัวเลย
อืม อืม ค่ะ ได้
เขาเลยต้องการรถที่เขาเรียกว่ามีการ control ที่แม่นยำขึ้น ล้อที่สามารถข้ามอุปสรรคได้ง่ายขึ้นไม่ใช่ว่าเจอหินนิดนึงก็ ล้มหรือติดอ่างเงี้ยอันนี้ก็จะมาช่วยตัวนี้
อ่า
support ถึงได้ทำออกมาผมว่าสักปีหน้าก็น่าจะเริ่ม เขาเรียกว่ามาหลายๆแบรนด์เรื่อยๆแต่ว่าของเรานี่จะเป็นเจ้าแรกเลยที่ทำออกมา
อืม
อีกจุดหนึ่งที่ คอมเมนต์มาก็คือเรื่องของการเผาผลาญพลังงานดีกว่า
อืมค่ะ
ตัวนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่านักปั่นเขาจะสนใจก็คือ ถ้าเทียบกับตัว129นะครับตัว 30.5 เนี่ยจะดีกว่าตรงที่เราสามารถใช้เวลาได้น้อยลง ระยะทางที่สั้นขึ้นแต่สามารถเผาผลาญได้
ดี
ดีกว่าเดิมหรือว่าอาจจะมากขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่า1ตัวล้อที่ใหญ่เนี่ย
ใช่
มันจะช่วยเรื่องของการออกแรงเยอะขึ้นแต่ไม่ได้หนักนะครับผมนี่คือพูดถึงเรื่องการใช้แรงครับตัวนี้จะตอบโจทย์ตัวนี้เหมือนกันถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ
ค่ะ
มาเรื่องของตัวสีบ้าง
ได้ค่ะตัวสีนะคะก็จะมีด้วยกัน3สีนะคะก็จะมีเป็นดำ แดงแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นสีเทานะคะ
ก็คือมี
จะมี3 สี
3สี
ใช่ค่ะ
ก็คือจะมีครับผมเพราะว่าตัวนี้จะคุ้มและน่าสนใจมากเลยเพราะราคาอยู่ที่
12,500 บาทถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะ
ย้ำอีกทีเนาะ
เพราะว่าใช่เพราะว่าในราคา 12,500 บาทได้รถไปทั้งคันแบบนี้แล้วแถมเป็นล้อ 30.5 ที่ในประเทศไทยเนี่ยคือยังไม่มีเจ้าไหนที่นำเข้ามาเราเป็นเจ้าแรกเลยถือว่าถ้าใครอยากลองสัมผัสกับล้อตัวนี้นะคะก็ให้รีบมาจับจองได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศเลยนะคะ
เพราะว่าก็มีหลายๆคนเริ่มได้เห็นตัวจริงกันแล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบรับดีนะครับเพราะว่ากลุ่มคนเล่นจักรยานเนี่ยจะสนใจเขาเรียกว่าอะไรใหม่ๆแล้วก็ตัวนี้แบบว่าตอบโจทย์กับหลายๆท่านเลยเนาะ
อืม
ก็ดูที่แทนจำหน่ายของ Richter
ใช่ค่ะ Richter Bike ค่ะได้ติดต่อได้ในเพจเลยหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับผม เพิ่มนิดนึงตัวล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อที่เป็นแบบ CNC ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น เรียกว่าเป็นกลุ่ม high-end เลยสวยงามเนาะมีการไล่ขอบเป็นสีเงินื
อ ม ดูดี
ลองครับผมก็ครบถ้วนกับเจ้าตัว Survey
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ